อยู่เลยหนึ่งหม้ออยู่ในห้อง คุณต้องนึกไม่ออกแน่เลยว่าต่อท่อ ต่อกับหม้อมาจากห้องอื่น แล้วก็จะมีไอเข้ามากันพร้อมกับสมุนไพรที่เขาเชื่อว่ามันเป็นยา นะใครก็ได้แม่งเอาอะไรมาใส่ก็ได้ เขาเดินเข้ามาก็เด็ดนะเด็ด ใบมะกรูดยัดเข้าไปหักหักบี้บี้ยัดเข้าไปยัดเข้าไปพอยัดปุ๊บขมขึ้นมาเลยในห้องมันขมขมมันจะขมขมมันจะขมขมคล้ายมาจากตะไคร้เอาออกมาเอาหินอยู่ที่พื้นทุบบุ้งเข้าไป พอตะไคร้มาแล้วแม่งแสบแสบแบบแสบแสบซ่าซ่าแสบแสบซ่าซ่าจนแสบแสบยิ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 บกระชายก็มี ตีกับข้างฝาแปะแปะบี้กัน กูเอากุ้งมาลงกับมึงเลยนะ ไม่เอาถ้วยเล็กแล้วมันมีนักร้องคนหนึ่งอ่ะชอบมาประจำชอบมาพร้อมยาหอมตาห้าเจดีไม่มีคนนี้คือ คุณมันสุดเลยนะ ผมเข้าไปเจอพี่คนใต้คนหนึ่งสองคนนั่งกันเข่าแทบจะติดกัน มีหม้อเป็นพยาน ไอขึ้นมา เอ๊ะแล้วเจอกันนะมึงพอเข้าลิฟต์ไปเจอคนไปนะมึง ไม่สนใจทำเป็นไม่สนใจแต่มองสะท้อนที่กระจกข้างใน ทำไปเล่นมือถือไปเล่นๆไม่ได้โทรหาใครเขี่ยแก้เขินไปงั้น มันเป็น dead air